Hello everyone สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ page Facebook Facebook Page ครูเปิ้ลสายฝอนะคะทุกคนค่ะ โอ๊ยไม่ได้มานานค่ะเดี๋ยวนี้พูดผิดพูดถูกแล้ว ครูเปิ้ลสายฝอสายฝอสะใภ้สวีเดนนะคะ วันนี้มาพบปะกับเพื่อนๆพี่น้องทุกคน ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลหน่อย ตอนนี้จะเห็นว่า เอ้ย อะไรอยู่ข้างหน้านะคะมะละกอนี่เองนะคะ วันนี้นะเรามีปาร์ตี้เปิ้ลจะบอกว่าเปิ้ลอยู่ปาร์ตี้นอกสถานที่ แล้วก็ต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ที่สองของเดือนมกราคมใช่ไหมก็ต้องบอกว่าสวัสดีวันเด็กให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ได้ยินเสียงมันชัดเจนไหมสวัสดีทุกท่านเริ่มเข้ามากันแล้ว คิดถึงกันไหมเอ่ย วันนี้เปลี่ยนสถานที่วันนี้มามาอยู่ที่บ้านน้องน้องสาวนะคะ มาน้องสาวนะคะ ที่สนิทกันอยู่นี่แหละ น้องสาวถ้าพูดไปก็น่าจะจำได้กันแหละเนาะ <laughs> มาอยู่บ้านน้องเต้าหู้นะคะ วันนี้มาปาร์ตี้กันตอนเย็นตอนค่ำนะคะ ต้องบอกว่าเป็นคล้ายๆกับวันเสาร์ปาร์ตี้ ต้องบอกว่า เอ่ออันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขูดอันนี้ไปด้วย ขูดมะละกอไปด้วยนะทุกคนนะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็พิมพ์คอมเมนต์ให้ว่าหน่อย ตอนนี้อาจจะไม่เห็นคอมเมนต์ เดี๋ยวต้องดูอีกมือมือถืออีกเครื่องหนึ่งนะ ว่ามีคอมเมนต์ขึ้นมาไหมนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะทุกคนค่ะ
เพจครูเปิ้ลสายฝอนะคะทุกคนค่ะ
อ่าเจอแล้ว
โอ๊ยไม่ได้มา
ชัดเจนดีเนาะเออสวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ดวงตา สวัสดีคุณพี่คุณนกยูง จีซอน สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีขอบคุณสำหรับคอมเมนต์นะ มะละกอ วันนี้นะขาดไม่ได้ปาร์ตี้ของไทยเราต้องมีมะละกอส้มตำเด้อนะคะ มันจะมาเล่าให้ฟังคือก่อนหน้านี้นะคะเปิ้ลไปเอ่อวันนี้เป็นวันต้องบอกว่าเป็นวัน ที่ไม่ได้มาไลฟ์นานก็คือสามเดือนก่อนหรือสี่เดือนก่อนตั้งแต่เปิ้ลเริ่มเรียน ใบขับขี่ใช่ไหมจำได้ใช่ไหมที่เปิ้ลเริ่มเรียนใบขับขี่นะคะ ก็คือสมัครเรียนจำได้ปลายเดือนสิงหาคมก็สิงหา สิงหากันยาตุลาพฤศจิกากันยาตุลาพฤศจิกาธันวาก็สี่เดือนแล้วก็เพิ่งสอบเปิ้ลเพิ่งสอบทฤษฎีผ่านเมื่อตอนเดือนมกราคมวันที่สามมกราที่ผ่านมาทุกคนอู้ยตบมือให้หน่อย ดีใจมากตบมือให้ตัวเองเออลืมไปว่าจริงๆประเด็นอ่ะวันนี้จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์การไปตัดแว่นมาที่สวีเดนเพิ่งไปตัดมาวันนี้เลยทุกคนเพราะว่าเออมันเป็นอะไรประสบการณ์ที่ดีๆมากเปิ้ลเลยอยากจะมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็เดี๋ยวลืมไปเนาะว่าจริงๆเรายังติดค้างกันไว้ในเรื่องของการทำใบขับขี่ที่สวีเดนอยู่ใช่ไหมเพราะมันจะมาเล่าให้ฟังว่าการทำใบขับขี่สวีเดนมันทำยากมากเพราะหนึ่งนอกจากเรื่องของเวลาที่เราต้องต้องแบบจัดสรรเวลาเนื่องจากเราทำงานประจำแล้วก็สองในเรื่องของการวางแผนว่าเราจะเรียนยังไงเพราะว่ามันมากับค่าใช้จ่ายที่มันสูงค่อนข้างสูงมากเลยนะการทำใบขับขี่ที่สวีเดนนะเปิ้ลจะบอกว่า เอ่อ มันเป็นแบบคือคือต้องเตรียมเงินไว้แบบอย่างต่ำๆอ่ะสองหมื่นโครนอะว่าอย่างนี้ก็คือสองหมื่นโครนบางคนเยอะกว่านั้นนะอันนี้เป็นอย่างคุยอย่างต่ำๆเนาะคือสองหมื่นโครนนี่ก็คือแบบเป็นเงินไทยนี่ก็ค่อนข้างเยอะเลยแต่เป็นเงินโครนนี่ก็คือเราต้องเก็บเงินสักพักหนึ่งอะว่าจะว่าจะค่อยทำได้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันอาจ เรื่องอะไรนะเรื่องของเวลาเรื่องของงบประมาณที่เรามีต้องเตรียมไว้และที่สำคัญเลยก็คือเรื่องของความยากของกฎหมายที่สวีเดนในการขับขี่นะคะเนื่องจากว่ามันเป็นกฎที่เราแบบต้องทำตามอย่างถูกต้องแบบทุกอย่างเป๊ะๆเลยแล้วทุกอย่างใหม่มากแล้วก็ขับรถคนละฝั่งกับที่ไทยที่บ้านเราจะขับฝั่งซ้ายใช่ไหมทางนี้จะขับเป็นเป็นทางขวาเนาะเออทางขวาอ่าอย่างเงี้ยเป็นเลนขวานะคะเพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบว่า มันจะเป็นอะไรที่แบบเอ่อ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์มันจะเป็นอะไรที่แบบว่าทุกคนค่ะมันเป็นอะไรที่แบบ จะพูดว่าไงยากอ่ะกว่าจะได้มาใบขับขี่หลายคนต้องสอบหลายครั้งอะไรอย่างเงี้ยเราเราด้วยความที่เราตั้งใจเราอยากจะทำครั้งเดียวผ่านเพราะฉะนั้นสี่ สามเดือนสี่เดือนที่ผ่านมาอาจจะไม่เห็นเปิ้ลแบบในหน้าไลฟ์สดนะทุกคนเพราะว่าเราจะเรียนกันเปิ้ลอ่ะว่างวันศุกร์วันเสาร์แล้วเปิ้ลก็จะเรียนทุกๆศุกร์เสาร์เลยประมาณประมาณนั้นนะเลยทำให้ว่าเนี่ยสอบผ่านแล้วนะคะวันเสาร์ก็เลยว่างก็เลยได้มาแบบเออกินข้าวนิดหน่อยกับที่บ้านนะคะกินที่บ้านกับเพื่อนๆแล้วก็ได้เพิ่งจะได้เพิ่งจะได้ปาร์ตี้ในในรอบแบบ เรียกว่าในในรอบหลายๆเดือนที่ผ่านมาเพิ่งจะได้รู้สึกแบบเหมือนตัวเองปลดล็อกอะไรประมาณนั้นแต่ยังไม่เสร็จนะทุกคนค่ะเปิ้ลยังมีสอบเอ่อเขาเรียกว่าสอบขับอยู่นะคะยังยังต้องสอบขับอยู่คือสอบสอบเหมือนกับบ้านเราอะทฤษฎีผ่านแต่ว่าที่เนี่ยมันไม่เหมือนกับบ้านเราบ้านเราจะสอบแค่วันเดียวแล้วทุกคนจะได้เลยนึกออกไหมวันเดียวใช่ไหมวันเดียวสอบทฤษฎีถูกไหมแล้วก็ตอนบ่ายไปสอบขับขับเนาะก็จะได้ไปขับขี่เลยแต่อันเนี้ยสอบทฤษฎีก็คือเราต้องจองเวลาแล้วก็สอบขับก็ต้องจองเวลาอีกนะคะจะเป็นคนละส่วนเพราะว่าสอบขับเนี่ยไม่ใช่ว่าแบบขับมันมันมันต้องแบบขับวนให้เขาดูเขาก็จะมีคนแบบว่า คนที่สอบอะผู้สอบเราซึ่งที่นี่เขาจะเรียกว่า inspector นะคอยนั่งข้างๆเราเวลาเราขับรถนะคะแล้วเขาก็จะคอยดูว่าเราทำตามกฎถูกกฎไหมอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนั้นแหละเป็นความตื่นเต้นและความท้าทายมากๆซึ่งเดี๋ยวอีกสองอาทิตย์ต่อจากนี้นะคะก็จะหายไปอีกช่วงนึงนะเพื่อไปเรียนใบขับขี่อีกนะคะเพราะว่าตอนนั้นได้ยาวทั้งอาทิตย์เลยนะคะก่อนจะสอบก็จะหายไปอีกช่วงนึงเดี๋ยวถ้าเกิดสอบผ่านปุ๊บเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกรอบนึงนะทุกคนโหเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยนะคือแบบพูดถึงเรื่องใบขับขี่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า อืมเป็นเรื่องที่แบบว่า ดีใจนะคะดีใจมากๆไม่รู้จะพูดยังไงเลยเนาะอ้าวพูดไปด้วยยังไม่ได้ขูดเลย <laughs> ขูดนะเราจะทำอ่ะมันจะเล่าให้ฟังนะคะใครที่ใส่ตาสั้นแบบเปิ้ลบ้างมีใครบ้างเคยทำเอ่อเลสิกบ้างครับจริงๆอ่ะเปิ้ลตั้งใจอย่างเงี้ยคือทุกคนจะเห็นเปิ้ลมานานแล้วเนาะว่าเอ่อเปิ้ลอาจจะใส่สองอย่างนะของครูเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลจะใส่เป็นคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็ใส่เป็น แว่นตา ซึ่งวันไหนที่รู้สึกว่าเฮ้ยวันไหนเราได้แบบไปเที่ยวปาร์ตี้หรือทำงานหรือวันไหนที่รู้สึกว่ามีเวลาในการใส่คอนแทคเลนส์อ่ะเปิ้ลก็จะใส่คอนแทคเลนส์แต่ว่าวันไหนที่แบบไม่มีเวลารู้สึกอยากสบายสบายชิลๆก็จะจับแว่นตามาใส่ซึ่งจริงๆอ่ะเปิ้ลมีแว่นสองตาสองอันนะอันเนี้ยจะเป็นอันที่สบายที่สุดรู้สึกสบายที่สุดจริงๆตัดแว่นมาสองอันแต่อีกอันนึงอ่ะใส่แล้วปวดหัวมันเป็นอัน ใส่แล้วค่อนข้างจะปวดหัวซึ่งสองอันนะเป็นแว่นที่เปิ้ลตัดมาจากที่ไทยแต่ต้องบอกว่าแว่นที่ตัดมาจากที่ไทยน่ะเนื่องจากเราไม่ได้กลับไทยมาเกือบสามปีแล้วทุกคนแล้วแว่นน่ะน่าจะตัดมาสักน่าจะสี่ปีหรือห้าปีมาแล้วซึ่งมันถึงอายุการสมควรแล้วที่เปิ้ลควรจะเปลี่ยนแว่นว่าอย่างนั้นเถอะเนาะแต่เราอะ คิดว่าเราจะกลับไปตัดที่ไทยเพราะหนึ่งเรามีความคุ้นชินอ่ะบางทีแบบนึกออกไหมอยากทำอะไรก็เออปกติก็กลับไทยปีละครั้งสองครั้งยังไงเราได้กลับอยู่แล้วอ่ะแล้วเนี่ยเปิ้ลก็กะว่าจริงๆปีเนี่ยต้นปีจะได้กลับไทยแล้วมันก็ยังยาวมาเรื่อยๆเพราะเราหนึ่งเนื่องจากว่ารัฐบาลนะคะเพิ่งเพิ่งออกกฎหมายนะคะว่าแบบ ที่จะมี Test and Go อ่ะเขาเพิ่งระงับการอนุมัติเข้าประเทศนั่นเองนะคะใครที่จะกลับไทยอยู่ต่างประเทศเนี่ยแบบเปิ้ลเนี่ยเศร้าเลยนะทุกคนเศร้าคือคนที่วางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วแล้วแล้วเขามีการอนุมัติแล้วอันนี้ก็ยังกลับได้ปกตินะแต่ต้องติดตามสถานทูตของแต่ละประเทศด้วยนะคะแต่ของเปิ้ลเนี่ย เขาระงับตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่ธันวาคมใช่ไหมที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นคนที่ยังไม่ได้ขอใบกลับบ้านนะคะที่ไทยเขาก็ยังคือมันไม่ใช่ว่าแค่มันไม่ใช่ว่า ไปกักตัวนึกออกไหมไม่ใช่ว่าให้ไปกักตัวเจ็ดวันสิบสี่วันแล้วแต่อันนี้คือเขาไม่อนุมัติให้เข้าประเทศเลยทุกคนแม่งโคตรน่าเศร้ามันเศร้ามากไม่รู้จะพูดยังไงคือยังไม่ได้กลับแต่จริงๆอ่ะเปิ้ลวางแผนไว้ว่าจะเป็นช่วงไม่ใช่ช่วงมกรานี้หรอกเรากะว่าเพราะมกราเปิ้ลสอบใบขับขี่อย่างที่เปิ้ลวางแผนไว้เนาะเอ่อเปิ้ลก็ว่าจะกลับไทยน่าจะเป็นช่วงเดือนเอ่อ เมษาเพราะนั้นอาจจะต้องดูอีกทีในช่วงตอนนั้นนะทุกคนค่ะนั่นแหละเนาะเป็นไงบ้างอยู่ที่ไทยสบายกันดีไหมนะคะเอ่อสวัสดีค่ะเดี๋ยวขออนุญาตดูคอมเมนต์ไปด้วยเครื่องนี้ไม่มีคอมเมนต์ขึ้นเลยอะเศร้าใจพี่นุยุงบอกว่าไม่มีเวลาได้ดูไลฟ์สดเลยวันนี้ได้ฟังสักทียินดีค่ะขอบคุณมากเลยเปิ้ลก็ไม่ได้มาไลฟ์นานเหมือนกันนะคะน้องเต้าหู้มาคุยกันไหมนี่วันนี้อยู่กับสาวโคราชค่ะวันนี้ทำอะไรกินทำอะไรพี่กิน ทำหมูปิ้งให้พี่กินหมูปิ้งส้มตำแล้วก็หุงข้าวเหนียวนะคะ พี่กบสวัสดีค่ะนะคะคุณพี่พนางน้อยใช่ไหมคะ ถ้าขออ่านผิดขออภัยด้วยสวัสดีจ้าทำอะไรกินคะส้มตำส้มตำก่อนเลยเมนูวันนี้นะคะตั้งตำโคราชกันกินกันวันนี้ใช่ไหม ตำโคราชตำซั่วแล้วก็ทำแค่วันนี้จะปิ้งย่างกุ้งปลาหมึกแล้วก็ประมาณนี้ <laughs> ประมาณนี้แล้วทุกคน อ่าเมื่อกี้มันเล่าถึงไงเล่ามาเกริ่นมายังไม่ได้เข้าถึงเรื่องตัดแว่นอ่าตัดแว่นนั่นแหละทีนี้เปิ้ลอะมีความกลัวเนาะบางทีอะเราก็แบบว่าเฮ้ยแต่ก่อนอะคือเวลาไปไหนที่สวีเดนอะเปิ้ลมักจะแบบว่าเฮ้ยต้องเอาให้พี่ลิกาดไปด้วยเอาแฟนไปด้วยแต่ทีเนี้ยคือแบบบางทีพอพอเราอยู่มานานสักพักแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้สึกว่าเออพี่ลิกาดไม่ต้องห่วงแล้วเพราะว่าแต่ก่อนอะจะมีความกลัวถูกไหมเปิ้ลกลัวที่ว่าเปิ้ลจะพูดภาษาสวีเดนกับเขาเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะพูดไม่พูดภาษาอังกฤษเรากลัวว่าเขาจะ ไม่ไม่พูดภาษาอังกฤษกับเราอะแต่ทีนี้เราเริ่มเข้าใจว่าเฮ้ยส่วนใหญ่ทั่วไปอะบางร้านที่ใหญ่ๆเขามักจะพูดภาษาอังกฤษได้เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่เริ่มแบบว่าโอเคฉันก็เริ่มจะจะเริ่มเก่งแล้วเอา จะว่าเก่งก็ไม่ไม่เท่าไหร่แต่หมายถึงว่าเริ่มมีความกล้ามากขึ้นแล้วว่าจะจะทำอะไรอยากทำอะไรก็เริ่มไปด้วยตัวเองแล้วแต่ก่อนเรียนใบขับขี่ก็ยังไม่กล้าเรียนจะรอแฟนตลอดเวลาทีนี้ไม่ต้องรอแล้วค่ะเราอยากทำแล้วก็คือทำเลยแล้วทีนี้ ตัดแว่นเนี่ยอย่างที่เปิ้ลบอกอ่ะมันเริ่มแตกแล้วแต่ว่าแว่นที่อันไม่แตกอ่ะรู้สึกว่าใส่ไม่สบายคือแว่นที่มีสองอันอ่ะมันรู้สึกแบบว่ามันใส่ไม่สบายแล้วเราเริ่มเราอ่ะเรียนขับขี่ด้วยแล้วเราต้องใช้แว่นตาในการขับรถเพราะฉะนั้นมันก็เลยคิดว่าโอ้โหถ้ารอกลับไทยฉันยังไม่ได้แน่นอนไม่รู้จะได้ตอนไหนเนี่ยหรอกไหมเปิ้ลก็เลยว่าเออเราคงต้องแบบไปแล้วนะแล้วทีนี้แบบที่เปิ้ลตัดเนาะอยู่ในเมืองโซเทเลียนี่แหละจำชื่อร้านไม่ได้ชื่อร้านที่เป็นตัว เอ ไอ อ่ะ เขาเรียกว่าอะไร เอ ไอ สักอย่างเออนั่นแหละถ้าใครแบบว่า สนใจเดี๋ยวยังไงค่อยให้ข้อมูลเนาะแล้วก็ inbox มาถามเปิ้ลก็ได้นะแต่ว่าเปิ้ลเชื่อว่าร้านตัดแว่นที่สวีเดนอะมีเยอะมากที่ดีๆแต่เปิ้ลกำลังจะบอกว่าแต่ก่อนอะที่เราเคยตัดแว่นที่ไทยอะ มันยังเป็นนึกออกไหมเวลาที่เราวัดวัดสายตา มันยังเป็น manual อยู่มันยังเป็นแบบว่าเอามาเสียบ manual อยู่แต่ที่นี่นะทุกคนเขาใช้เวลาวัดเกือบสี่สิบนาทีแล้วมันเป็นเครื่องที่แบบว่าเป็นอัตโนมัติหมดเลยใช้คอมพิวเตอร์มามันไม่ต้องเอามือจับขึ้นเลนส์ที่เขาเช็คให้เราอ่ะมันเป็นแบบซึบชับมันมันแบบมันเป็นอะไรที่แบบว่า อัตโนมัติอะใหม่เทคโนโลยีดีมากอารมณ์ประมาณนั้นก็รู้สึกว่าโอ้โห ดีจังเลยเนาะที่ที่แบบว่าได้ได้มาได้ได้มีประสบการณ์มาตัดแว่นครั้งแรกเพราะตอนแรกเรากลัวไงว่าเอ้ยรอไปกลับบ้านเราหนึ่งค่าใช้จ่ายที่บ้านเราถูกกว่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เออคุยกันรู้เรื่องอะไรแบบเนี้ยแต่พอมาที่นี่นะ เขาก็เช็คนั่นแหละเขาก็พูดเขาก็พูดภาษาอังกฤษเราเลือกร้านที่เราเวลาเราเข้าไปเขาพูดภาษาอังกฤษกับเราได้เพราะว่าจริงๆสเวนภาษาสเวนหรือภาษาสวีเดนอ่ะเปิ้ลยังไม่ค่อยแข็งแรงนึกออกไหมคะพอเราไปแล้วเราไม่มีแฟนเราไปด้วยเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยเราเราไม่กล้าทำอะไรเลยเพราะนั้นเรารู้สึก feel free เรารู้สึก comfortable มากกว่าที่จะพูดภาษาอังกฤษเราก็เลยโอเคถ้าเขาพูดภาษาอังกฤษกับเราได้เราก็โอเคเราเราทำเลยนะคะซึ่งที่เนี่ย การตัดแว่นนะมันก็จะเป็นแบบค่าใช้จ่ายนะถ้าพูดถึงค่าใช้จ่ายนะมันก็จะแพงแต่ว่า เราจะไม่เทียบแบบเป็นเงินไทยนะทุกคนเราจะเทียบว่า เป็นเงินเหมือนที่เราทำงานที่บ้านเราเอาง่ายค่าเงินบ้านเราเวลาเราตัดแว่นเราจะอยู่ประมาณเท่าไหร่คะทุกคนตัดแว่นอยู่ประมาณกี่บาทเวลาตัดแว่นประจำได้ล่าสุดที่เปิ้ลตัดแว่นเนี่ยประมาณน่าจะ ห้าพัน เกือบ หกพัน ของปาปาลิกาดนะคะแกก็ตัดแว่นประมาณ หกพัน อยู่ที่ว่ากรอบเราจะเลือกแบบไหนเลนส์เราเลือกแบบไหนถูกไหม แบบถูกสุดที่เปิ้ลเคยตัดก็ สองพัน สามพัน ก็มีนะคะแบบที่เป็นโปรโมชั่น เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ก็มีขึ้นอยู่แต่ว่ากรอบจะเอาแบบไหนเนาะตัดมาหมดแล้วเพราะเป็นคนอ่านหนังสือ อาจเป็นคนแบบตอนที่เรียนอ่ะเปิ้ลอ่านหนังสือแล้วเปิ้ลต้องแบบสายตาสั้นมากแค่นั้นนะคะแต่ว่าไม่ได้มีสายตาเอียงอะไรนะแต่ว่าเป็นสายตาสั้น อ่านั่นแหละ จะเล่าให้ฟังว่าที่ที่นี่นะคะเขาก็หนึ่งคุณจะต้องแบบว่าวัดสายตาเนาะค่าวัดสายตามันก็ต่างหากคือการวัดแค่วัดสายตาเฉยๆนะก็จะมีค่าใช้จ่ายแล้วแต่ที่ว่าจะสามร้อยโคนห้าร้อยโคนแตกต่างกันไปแล้วก็เหมือนกันเหมือนกับบ้านเราตัดเลนกรอบแว่นอยู่ที่ว่าเราจะเลือกเลยนะคะซึ่งของเปิ้ลอะไม่แพงคือดูแล้วรวมค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ สามพัน โคนกว่าๆประมาณนี้ สามพัน โคนแสดงว่าแล้วเลนส์ที่ได้ก็จะเป็นเลนส์ blue blue อะไรสักอย่างคือเป็นเลนส์ตัดแสงเป็นเลนส์ที่เราเวลาเราดูทีวีดูแสงจอคอมพิวเตอร์อะไรเงี้ยมันจะช่วยกรองแสงนั่นแหละอันนั้นคือเป็นเลนส์ที่ดีที่สุดประมาณนั้นนะคะก็ง่ายๆก็เหมือนก็เหมือนเหมือนเราทำงานที่สวีเดนแล้วเราตัดแว่นถามว่ามันแพงไหมก็เทียบกับค่าเงินแล้วพอมันไม่ได้แพงไปไปซะจนว่าเราตัดไม่ได้ตอนแรกเปิ้ลก็คิดว่าอุ้ย มันจะแพงไปหรือเปล่า ห้าพัน หกพัน จริงๆ ห้าพัน หกพัน ก็มีขึ้นอยู่กับว่ากรอบเราจะเลือกแบบไหนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเปิ้ลก็อยากจะแบบว่าเออใครที่แบบเหมือนเปิ้ลอยู่สวีเดนอยู่ต่างประเทศแล้วอยากจะตัดแว่นอยากจะใส่คอนแทคเลนส์อะไรแบบเนี้ยไม่ต้องกลัวที่จะแบบไม่ต้องกลัวที่จะเดินเข้าไปถามเขาเพราะตอนแรกเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยลังเลแบบไม่กล้าทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเออเราไปถามเขาเลยดีกว่าตอนแรกก็จะรอแต่แฟนอะเนาะเพราะฉะนั้นอยากจะบอกว่าภาษาอังกฤษอะสำคัญมากๆเลยนะทุกคนถ้าเราได้ภาษาเรารู้สึกเรารู้สึกว่าเราโอเคเราอยากจะแบบเรากล้าที่จะถามอะเราไม่ต้องกลัวที่จะถามเรากล้าถามเราก็จะสามารถแบบอยู่ในต่างประเทศใช้ชีวิตต่างประเทศได้โดยที่เรารู้สึกไม่อึดอัดแล้วเรารู้สึกว่ามันจะมีความสุขอะนะเปิ้ลจะบอกประมาณนี้แหละแล้วอีกอันนึงใครที่สายตาสั้นเหมือนเปิ้ลนะแล้วใส่แว่นหรือว่าอาจจะใส่คอนแทคเลนส์ก็ตามนะเปิ้ลเพิ่งรู้นะว่าที่เนี่ยการจะซื้อคอนแทคเลนส์อะมันไม่ใช่แบบซื้อง่ายๆเหมือนที่ไทยนะที่ไทยเราซื้อคอนแทคเลนส์เรารู้ว่าค่าสายตาเราเท่าไหร่ถูกไหมคะทุกคนแต่เราก็จะไปที่เราก็จะไปที่ร้านยาร้านหอแว่นร้านอะไรเพื่อไปซื้อคอนแทคเลนส์ถูกไหมแล้วเราก็ใส่โดยที่เราไม่ได้คิดอะไรบางทีเราก็ซื้อแบบ Big Eye Contact ถูกไหมเป็นแบบ Big Eye ตาโตเป็นแบบค่าสายตาเราไม่ได้รู้ด้วยซ้ำว่าไอ้เลนส์นั้นน่ะมันเหมาะกับค่าสายตาเราหรือไม่พอเราไปตัดแว่นที่สวีเดนนะเขาบอกว่าคุณซื้อเองหรือว่าคุณมีใบแนะนำจาก บ้านเราก็คงจะเรียกว่าจักษุแพทย์อะไรเงี้ยเราก็บอกว่าเฮ้ยเราซื้อเองตลอดนะก็คือเราเอามาจากที่ไทยแล้วเราก็รู้ว่าค่าสายตาเราเท่าไหร่พอพอเลนส์มันคอนแทคเลนส์มันหมดอ่ะเราก็เลยไปซื้อที่ร้านขายยาที่ปกติเราคิดว่ามันทำได้ทีนี้เขาก็เลยนั่งเล่าให้เปิ้ลฟังตอนที่เปิ้ลไปตัดแว่นวันนี้แหละ เขาว่าที่สวีเดนอ่ะจริงๆก่อนที่เราจะใช้ คอนแทคเลนส์อ่ะจริงๆอ่ะถ้าคำแนะนำเลยนะคุณจะต้องไปตรวจกับคนที่ เหมือนน่าจะเป็นจักษุแพทย์ป่ะคนที่หมอหรือคนที่ผู้เชี่ยวชาญทางด้านตรวจสายตาโดยตรงเพื่อให้รู้ว่าคุณเหมาะกับคอนแทคเลนส์แบบไหนหรือคอนแทคเลนส์แบบไหนใช้แบบไหนเพราะว่า เลนส์เนี่ยสายตาเราอ่ะมัน มัน sensitive กับแสงมากน้อยอ่ะไม่เหมือนกันเขาวัดค่าสายตาให้เปิ้ลเนาะเขาวัดเลนส์ให้เปิ้ลเขาบอกว่าตาเปิ้ลเนี่ยจริงๆมันจะ damage เหมือนกันนะคือ มีมีความเสี่ยงในความที่จะเสียหายถ้าเกิดใส่เลนส์ไปมากๆบ่อยๆเขาบอกว่าตาเพราะตาเปิ้ลจะ sensitive เวลาแสงมาเนี่ยเปิ้ลจะแบบดูไม่ค่อยได้อะไรประมาณนั้นนะเขาก็เลยว่าพยายามต้องไปพบก่อนเขาพูดคำนี้เลยนะว่าก่อนจะใส่คอนแทคเลนส์อ่ะคุณจะต้องไปเอ่อต้องจองเวลาแล้วไปพูดคุยกับคนผู้เชี่ยวชาญทางด้านสายตาที่ไม่ใช่ร้านตัดแว่นนึกออกปะเขาจะพูดประมาณนั้นเพื่อให้คุณเพื่อให้เขาไปประเมินแล้วตรวจเช็คว่าคุณจะใส่คอนแทคเลนส์ได้หรือไม่ใส่แบบไหนเราก็ถามเฮ้ยเราไม่มีนะเราไม่รู้เรารู้แค่ว่า เออสมมติเราสายตาสั้นเปิ้ลอย่างเปิ้ลสั้นเกือบสามอ่ะลบสามสามร้อยอ่ะเกือบเกือบสามร้อยสองร้อยเจ็ดสิบห้าอย่างเงี้ย เราก็จะไปซื้อคอนแทคเลนส์ขนาดสายตาเท่าสองร้อยเจ็ดสิบห้าเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ทีนี้เขาบอกว่าไม่ได้นะคุณจะต้องคือคือมันก็ได้แหละแต่มันมีความเสี่ยงในเรื่องของความเสียหาย sensitive ของขอบของตาเขาพูดภาษาเปิ้ลจำไม่ได้ว่าเขาพูดว่าอะไรแต่ว่ามันเขายังไม่แนะนำเขาบอกว่าช่วงนี้ตัดแว่นแล้วก็ให้ให้ใส่แว่นไปก่อนแล้วก็งดใส่คอนแทคเลนส์สักอาทิตย์สองอาทิตย์อะไรประมาณนั้นอุ้ยน้องฉันค่ะคุณน้องฉันเสิร์ฟถึงที่อันนี้พอไหมเนี่ย เอ้าคุณแม่แอนโทรมาหนูโทรแม่แอนหน่อย เอาแม่แอนโทรมาเดี๋ยว แม่แอนโทรมา
ชิมก่อนดูว่าหมูปิ้งได้ยัง
โอเคค่ะคุณน้องอีฉันค่ะทำหมูปิ้งมาให้อีฉันชิมค่ะทุกคนหมูปิ้งอย่างดีเลยนะคะที่ร้านเรามีนะจริงๆที่ร้านไทยเรามา มีให้โชว์ไหมมีถุงไหม
ทิ้งไปแล้ว
ไม่มีถุงทิ้งไปแล้วหมูปิ้งที่ร้านไทยจริงๆกำลังหุงข้าวเหนียวอยู่นะคุณนายกำลังหุงข้าวเหนียวอยู่เดี๋ยวรอก่อน
แม่เปิ้ลไล่สดอยู่วะ
เออก็นั่นแหละก็เปิ้ลจะเล่าให้ฟังว่า ใครที่แบบว่าอยู่ต่างประเทศแบบเปิ้ลไม่ว่าอยู่ประเทศไหนนะคือ คืออยากให้ หรือหรือเปิ้ลอาจจะแบบเป็นเองหรือเปล่าแต่ว่าคนอื่นอาจจะไม่เป็นแม้ถือแต่ว่าเปิ้ลอ่ะเป็นเองว่าเปิ้ลแบบไม่กล้าที่จะแบบว่า ไม่กล้าที่จะไปตอนแรกทั้งทั้งที่เราก็ได้ภาษาอังกฤษนะทุกคนไม่ใช่ว่าเราไม่ได้นะแต่เราก็รู้สึกเราคิดไปเองเออรออย่างนั้นรออย่างนี้โอไม่รอละทำเลยดีกว่านะพี่ต้องยูถามว่าลูกสาวไปไหนน้องไปเล่นน้องเซไปเล่นอ่าเล่นเล่นหิมะกับพี่ๆเขาค่ะเป็นพี่ๆพี่ๆคนไทยพี่ๆเพื่อนๆเนี่ยแหละนะคะอยู่บ้านพี่คนนึงเดี๋ยวกำลังมาแต่ยังไม่มายังมาไม่ถึงเดี๋ยวถ้ามาแล้วเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ฟังให้โชว์ให้ชมนะคะวันนี้เป็นวันเด็กด้วยเนาะถามหาน้องเซเออใช่วันนี้เป็นวันเด็กด้วยอ่ะวันนี้เปิ้ลก็โพสต์รูปน่ารักโพสต์รูปตอนเด็กว่าเห็นรูปตอนเด็กก็เลยโพสต์ไปใครที่แบบว่าได้ดูหน้าเพจแล้วนะคะก็อาจจะเห็นว่ารูปแม่เปิ้ลเหมือนกันกับน้องเซมากเลยน้องเซตอนเด็กเหมือนเปิ้ลมากคือเหมือน exactly เลยอ่ะคือแบบโคตรโคตรเหมือนไม่รู้จะพูดยังไงเลยเหมือนมากอีฉันก็แบบนี่ลูกฉันใช่ไหมเนี่ยมันเหมือนถอดแบบแม่มันมาเลยนะคะ อ่ะนี่นะคะ มากันหรือยัง
ยังยังเล่นต่อ
นั่นต่อเหรออ่ะ
เล่นมาต่อ
สวัสดีค่ะ พี่อุมาพร สวัสดีค่ะ คุณแองเจิลนะคะ สวัสดีค่ะ คิดถึงน้องเซ เดี๋ยวพาน้องเซมานะ น้องเซไม่มา ยังไม่มาเลย
เล่นหิมะอยู่
คุณน้องเซกินข้าวส้มตำกันเนาะ เออ คิดถึง คิดถึงหลายๆได้จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ ครูเปิ้ลดูสวยเหมือนเดิมนะคะ รักมากเลย ลูกสาวไปไหนยังไม่เห็นใช่ไหม เดี๋ยวรอก่อน รอก่อนนะ รอก่อนน้องเซไป จะบอกว่าหิมะ หิมะตกมาทั้งคืน อุ้ยตลอด อุ้ยตลอดสองวันสามวันเลยเนี่ยนะคะ คือแบบว่าจะเป็นแบบหิมะขาวโพลนโพลนไปเลยค่ะ ทุกคน เออ อยู่ฝั่ง อันนี้เราอยู่ตรงตึกมันก็เลยแบบ ไม่เห็น อันนี้เป็นมาอยู่บ้านน้องนะ ไม่ได้อยู่บ้านใหม่นะ วันนี้มาอยู่บ้านน้องค่ะ บ้านน้องมากินข้าวกันอยู่บ้านน้องกัน แล้วก็เดี๋ยวรอเพื่อนๆมาพอดี เอ่อ ตอนเย็นๆแหละ ตอนนี้เวลาที่ไทยก็เวลาที่สวีเดนบ่ายสามแล้ว ก็เดี๋ยวสักประมาณ มาห้าโมงเย็นเขาน่าจะมากัน เราก็เลยอยู่กันก่อนนะทุกคน โอเค นี่แหละมาประสบการณ์มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหมคะ มีใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมไหม สำหรับวันนี้อย่างที่บอกนะ เอายังไม่ได้ชิมเลยผู้ เดี๋ยวพี่ชิมก่อน เดี๋ยวชิมก่อนว่า น้องผู้บอกว่าให้ชิมหน่อยว่าได้ยัง อืม
มันไม่ได้ยากนะ
อร่อยมากเลย อร่อยมาก หมูปิ้งที่ร้านไทยนี่นะคะ เรามีขาย วันนี้เราได้มานะคะ
ลองดู
อร่อยมาก โอ้ my god น้องฮูทำปาร์ตี้หมูปิ้งค่ะ เฮ้ย น่ากินมากเลยอ่ะ น่ากินมากเลย อันนี้รอ รอเดอะแก๊งมานะคะ รอพวกพี่ๆเขามาตอนเย็น โอ้ย เห็นไหมเนี่ย เฮ้ย ทุกคนมันน่ากินมากเลยอ่ะ อู้มันน่ากินมากจริง มันเยิ้มมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่ผิดหวังเลย มีขายที่ร้านไทยเรานะคะ วันนี้ <laughs> อ้าว โชว์ โอเคค่ะ <laughs> ก็นี่แหละนะ วันนี้มาเล่าให้ฟังไม่ได้เจอกันนานเลย วันนี้ก็เพิ่งจะได้มาปาร์ตี้ในรอบหลายเดือนเนาะ ทุกคนบอกว่าตั้งแต่แม่เปิ้ลไปเรียนขับรถนี่คือไม่มีเวลาเลย คือมันต้องเอาจริงๆทุกคนไม่เอาไม่ผ่าน เสียได้ตังค์ด้วย เสียเวลาด้วย อืม โอเค โอเค แล้วเดี๋ยวน้องเซมา เดี๋ยวพาน้องเซมาหาใหม่นะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้ขอบคุณมากที่มารับฟังมาทักทายนะคะ มาพูดคุยกันเนาะ วันนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวไปรอทำกับข้าวกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะคะ ทุกคน บ๊ายบาย